สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับทำเนียบประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาหรือว่าทำเนียบขาวได้เปิดเผยนะครับว่าประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐ วัยแปดสิบปีได้เข้ารับการผ่าตัดนำเซลล์มะเร็งผิวหนังออกระหว่างการรับการตรวจสุขภาพเมื่อเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยแพทย์ประสบความสำเร็จในการกำจัดเซลล์มะเร็งทั้งหมดออกจากตัวประธานาธิบดีโจไบเดนนายแพทย์เควินโอคอนเนอร์ประจำศูนย์การแพทย์ทหารวอเตอร์รีสนอกกรุงวอชิงตันเปิดเผยผ่านเอกสารชี้แจงเมื่อวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกว่าเซลล์มะเร็งผิวหนังชนิดเบซานเซลล์ถูกผ่าออกจากผิวหนังบริเวณหน้าอกของโจไบเดนเมื่อวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งแผลผ่าตัดหายดีแล้วไม่มีอาการน่าเป็นห่วงและในเบื้องต้นโจไบเดนนั้นไม่ต้องเข้ารับการรักษาเพิ่มเติม ทั้งนี้โรคมะเร็งผิวหนังชนิดเบซานเซลล์ เป็นโรคมะเร็งผิวหนังที่พบได้บ่อยที่สุดมักพบในอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีขึ้นไปมีลักษณะเป็นก้อนเนื้อสีคล้ำเมื่อเป็นน้อยๆอาจมองดูคล้ายกระแต่ก็จะโตเร็วและแตกเป็นแผลเรื้อรังได้มะเร็งผิวหนังชนิดเบซานเซลล์เป็นโรคมะเร็งที่มีความรุนแรงต่ำและมักไม่มีการแพร่กระจายเข้าสู่กระแสเลือดจึงมักไม่เป็นสาเหตุให้เสียชีวิตแต่อาจลุกลามเข้าต่อมน้ำเหลืองได้เบื้องต้นนั้นเนี่ยครับทำเนียบประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาหรือว่าทำเนียบขาวนั้นได้ออกมายืนยันนะครับว่าการรักษาดังกล่าวนั้นเรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับหลังจากนี้โจไบเดนนั้นก็ยังสามารถที่จะทำงานได้ตามปกติซึ่งล่าสุดนั้นตัวโจไบเดนก็ให้การต้อนรับโอลาฟโชผู้นำของเยอรมนีนะครับเพื่อที่จะได้มีการปรึกษาพูดคุยกันโดยเฉพาะมาตรการในการที่จะช่วยเหลือยูเครน โดยทางด้านกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนั้นก็ออกแถลงการณ์นะครับเกี่ยวกับการสนับสนุนด้านอาวุธรอบใหม่ให้แก่ยูเครนอีกสี่ร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทด้วยกันโดยส่วนใหญ่นั้นจะเป็นเครื่องกระสุนสำหรับระบบปืนใหญ่อัตราจรฮาวิเซอร์และระบบขีปนาวุธหลายลำกล้องไฮมาร์สนอกจากนั้นยังมีกระสุนและอะไหล่สำหรับระบบยิงจรวดรวมถึงยานยนต์หุ้มเกราะอีกหลายรุ่นนะครับ ทางด้านอนาโตลีอันโตนอฟเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหรัฐก็กล่าวถึงการให้การสนับสนุนด้านอาวุธรอบล่าสุดของสหรัฐบ่งชี้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าต้องการให้รัฐบาลของรัสเซียนั้นพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์ในสมรภูมิรบของยูเครนแต่จะไม่มีทางเป็นแบบนั้นนะครับ นับตั้งแต่เกิดวิกฤตในยูเครนตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัฐบาลสหรัฐให้การสนับสนุนด้านอาวุธแก่ยูเครนไปแล้วมากกว่า สามหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยนั้นราวๆ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทมากที่สุดในบรรดาประเทศตะวันตกทุกแห่งที่ให้การช่วยเหลือด้านอาวุธแก่ยูเครนนะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับสำหรับประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนะครับที่เข้ารับการผ่าตัดเรื่องของมะเร็งแต่ว่าล่าสุดได้รับการยืนยันว่าการผ่าตัดนั้นผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญสหรัฐอเมริกานั้นมีการให้การสนับสนุนยูเครนเพิ่มเติมนะครับสำหรับในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์นั่นก็คือเรื่องของตัวไฮมาร์สเป็นต้นครับ